ครับก็ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ นะฮะ Samsung กี่กิโลสิบสี่กิโล นะครับ อาการก็คือ นี่แกนถังปั่นแห้งอันนี้คือถังปั่นแห้งนะครับ แกนถังปั่นแห้งนี่ไหนๆดูหน่อย แกนถังปั่นแห้งนี่ เป็นรอยเอ่อถูกสนิมกัด นะครับ ถูกสนิมกัดคราวนี้เราจะแก้ยังไง ผมไปเจอในกลุ่มหนึ่งใน Facebook นะครับเขาเสนอมาว่า ให้ใช้นี่ ปลอกสวม ตัวนี้สั่งซื้อนะครับสั่งซื้อที่ร้านในเพจ ชื่อร้านในบูรพา รับซ่อมมอเตอร์โรงงานนะครับ ลองถามดูได้นะครับ พอดีผมสั่งมา นี่ครับ ตัวนี้เป็นแกนเอ่อสิบสี่มิลนะ สิบสี่มิลแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราปอกเอาปอกสวมเข้าไปเนี่ย ปุ๊บมันจะกลายเป็นสิบหกมิลเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ลูกอ่ะซาลาเปา ก็จะต้องใส่ลูกสิบหกมิลนะครับ แกนสิบหกมิล อันนี้ ครับ สายเกา อันนี้เราก็ใช้ นี่นะครับใช้กระดาษทราย ขัดพื้นผิวก่อน ใช้กระดาษทรายขัดผิว ใช้ขัดพื้นผิวให้มันสะอาดนะครับ อันนี้นี่นี่นะครับกาว นี่นะครับกาว เป็นกาวอีพ็อกซี่นะครับกาวซีเมนต์ ใช้ประสาน ตัวปลอก กับแกนนะครับ นี่ครับ กาวอีพ็อกซี่นะครับ เขาบอกว่าให้ผสม ขนาดเท่าๆกันนะครับอันนี้ผมก็ลองทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับนี่ ลองผสมดู อึ๊บ บีบไม่ออก
โคตรเหม็นเลย
เหม็นมาก เอาละเอาละ ประมาณ
อืม เห็น
กินนะ
อืม เหมือนน้ำยาดัดเลย
เหมือนอยู่ในร้านย้อม <laughs> ร้านเสริมสวยอะ
อืม
ปริมาณประมาณเท่าๆกันนะครับแล้วก็ ผสม
สีขาวน้อยอะ
เขาบอกว่ากาวนี้จะแห้งภายในสี่นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำนี่ต้องรีบ รีบผสมให้เสร็จแล้วก็รีบเอาไปปะ
ทำไม
นะครับ เดี๋ยว เอามา ปะนี้แล้วกัน มาแล้ว
ปิดพัดลมฉันไปปิดพัดลม
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ <laughs> รีบทำให้เสร็จเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยทำโอเค อ่ะ ไหนลองดูซิ จะเป็นยังไง กาวมีความเหนียวนะครับ เหนียวอยู่ อ่ะ โอเค ก็ พยายามปะ แบบว่าไม่ให้น้ำมันสามารถซึมเข้าได้นะครับ มันจะช่วยประสาน ประมาณนี้แหละ โอเค ใช้ดีอยู่นะครับกาว อ้อ รีดได้หมดเลย
ร้อน
อืม กลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึง กาว เป็นกาวใช้ปะ อ่า พวกซีเมนต์นะครับ ตรงนี้ก็ทำความสะอาดด้วย เดี๋ยวค่อยเอาผ้าเช็ด นะ หนูเอาผ้ามาให้ครูหน่อย
พักก่อนได้ไหม
เอาผ้านั้นก็ได้ โอเค คราวนี้ก็รอ นะครับ รอกาวแห้งนะครับ รอกาวแห้งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนะครับ